แหมไม่ต้องตกใจ
อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ของเรานะครับผม
ครับ ไนท์แมร์ฟิล์ม Channel นะครับ ก็ถ้าเกิดกดแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยยอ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 
Let's go สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บตอนนี้จะมาทำอะไรกัน อ่ะ ถามพี่ปอม
พี่ปอมครับวันนี้ทำอะไรครับ
อ่าถามเราทั้งสองคนก่อนถ่ายด้วยกันมาหลายคลิปแล้วเคยสงสัยในตัวของอีกฝ่ายบ้างไหม
ถ่ายคลิปด้วยกันเหรอ
สงสัยอะไรไหมอ่ะ
โอเควันนี้ที่จะให้ทำเนี่ยจะมีกระดาษกับปากกาให้ใช่ไหม
อ่ะ ครับ
ให้เขียนคำถามห้าคำถามที่ต้องการจะถามอีกฝ่ายห้าคำถามอะไรก็ได้มีอะไรในใจหรือว่ามีอะไรสงสัยอยากถาม
ถามอะไรมึงดีเนี่ย
พี่พ่อชื่ออะไรอ่ะ
อ้าวรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วแม่อ่ะ
อ่านั่นก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วแล้วน้องอ่ะเอาอะไรดีวะ
ซืออี้ดูมีอะไรจะถามมันอีกเยอะมากเลย
มึงสงสัยตัวกูเยอะไปไหมเนี่ยผมยังไม่ได้เขียนเลยให้มันเลยเนี่ยไม่รู้เขียนอะไรดีเนี่ย
เพราะกูเป็นคนที่ไม่ทำตัวน่าสงสัย
ไม่มีอะไรจะถามขนาดนั้นเลย
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำถามของเราทั้งสองคน
ไปชิ
ไข่ใบโบ
บายบายโว
เดี๋ยวก็สลับกัน
โว นุ่มเริ่มเลย
คำถามแรกใครถามก่อน
อ่ะ ผมครับคำถามแรกครับถามว่ามึงอาบน้ำทุกเช้าหรือเปล่า
อ่าจริงๆเป็นคนที่ชอบอาบน้ำนะประมาณแบบวันหนึ่งก็อาบประมาณสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติก็อาบแต่ถ้าเกิดวันไหนที่แบบไปโรงเรียนไม่ทันอย่างเงี้ยก็คือไม่อาบอย่างเช่นวันนั้นเป็นวันตอนมสาม
เออผมจำได้แม่งมา
มสามหรือมสองนะ
มสาม
อ่าคือโรงเรียนเนี่ยเข้าเจ็ดโมงห้าสิบ
อ่าอี
แล้ววันนั้นตื่นเจ็ดโมงห้าสิบแปดห้าสิบเก้านี่แหละ
เออ
แล้วยี่เชื่อทำไงก็คือเราเป็นคนที่บ้านใกล้โรงเรียนไงคือแบบวิ่งก็ถึงแล้วแป๊บเดียวไอ้เราก็แบบตื่นปุ๊บอ้าวไอ้เจ็ดโมงห้าสิบแปดก็วิ่งเข้าไปใส่เสื้อผ้าประมาณสองนาทีก็ไปให้อย่างนั้นเลยคือแบบตื่นปุ๊บถอดชุดนอนแล้วก็ใส่เสื้อเรียนแล้วก็ถือกระเป๋าวิ่งออกบ้านเลยแค่นั้นน่ะแล้วคือไปโรงเรียนอ่ะคือคุยกับใครไม่ได้อ่ะ
อ่า
ล้างหน้าแปรงฟัน
ไม่ได้ละ
ไม่ได้ล้างน้ำไม่ได้อาบของไม่ได้เตรียม
ไปขอ ไปขอลูกอมเพื่อนเฮ้ยมึงมึงขอขอลูกอมหน่อยเพื่อนถามเฮ้ยทำไมวะมึงเป็นเป็นอะไรเนี่ยปิดปากไหมกูไม่ได้แปรงฟันกูไม่ได้แปรงฟัน
กูไม่ได้แปรงฟัน
ยังโคตรฮาเลย
คือแบบโอ้วันนั้นมันรีบอะคือรีบจริงๆไม่เคยรีบขนาดนี้มาก่อน
เสื้อมันเนี่ยรีดผมจำได้วันนั้นอ่ะ
ใช่เสื้อไม่ได้รีดไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยกระเป๋าไม่ได้จัดถามว่าทำไมมิวนิกถึงชอบโดนบอกเลิกและทำตัวยังไงให้โดนบอกเลิกบ่อยขนาดนี้
เอา
โอ้ชิต
คือมันเนี่ยไปคบกับใครใช่ไหมโดนเขาบอกเลิกตลอดเลยทั้งตัว B ทั้งตัว D ทั้งตัว A
เดี๋ยวแล้วอ้างชื่ออ้างชื่อเอาชื่อย่อ
อันนี้คือชื่อย่อเป็นการอ้างชื่อย่อ
พ่อมึงสิ
โอ้มีใครอีกมีใครอีก
ตัวดีไม่เกี่ยวไอ้สัส
D B A
ดีไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวเกี่ยว B กับ A ก็ได้
โอ้
เอาเขาดูคลิปอยู่
ชิต ถ้าเขาดูคลิปอยู่ล่ะ
เขาก็ดูเขาดูเขาดูอยู่แล้วต่อครับทำไมถึงชอบโดนบอกเลิก
เขาบอกว่าเขาบอกว่าผมดีเกิน
มึงดีเกินเหรอกูว่ามึงเหี้ยเกินด้วยซ้ำสำหรับกูเนี่ย
เออ
อันนี้ Club Friday หรือเปล่าฮัลโหล
ผม ผมคงแบบว่าทำตัวน่าเบื่อเกินไปอะพี่
ใช่ผู้ชายโบราณนั่นไงผู้ชายโบราณนั่นไง
อืมเป็นห่วงแบบเยอะเกินอะ
อาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่ครับ
จังแม่งสัตว์ ต่อไปคำถามของผมนะครับมึงเคยมีแฟนไหมที่แบบคบกันจริงจังอ่ะ
อ่ามันเรียกว่าแฟนได้ไหมมันก็ไม่ใช่แฟนแฮะคบกันจริงจังไหมไม่มีแต่ว่ามีคุยกันจริงจังเออคบแบบคบนะไม่มีแต่ว่ามีคนแบบคุยคุยจริงจังแต่ก็ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่เอออืมก็จบไม่ค่อยสวยแต่แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอืมก็อย่ามาเอาคืนกูสิ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยผ่านมาคำถามผมคำถามผมเปิดเทอมแล้วทำไมยังไม่ตั้งใจเรียน
มึงถามกูงี้
แม่ต้องดูนะครับ
ได้ครับ
ไม่ต้องดูนะครับ โดนเลอะเพราะว่าเท่าที่สังเกตครับ เป็นคนที่หลับบ่อยมากในห้องแต่ทีนี้กูหลับบ่อยกว่าเออ
อ๋อคืออารมณ์แบบว่าคุณครูเขาเสียงหวานไหมอ่านักเรียนนะตอนนี้ไม่ได้ทำท่าอย่างนี้ผมก็
ที่กูพีคสุดเคยรู้ไหม
ครับ แล้วก็
พีคสุดเคยรู้ไหม
นั่นแหละ
อะไรนะ
อืม
ครูเขาห้ามให้หลับแล้วนี่หลับไง
อ่า
ครูเขาด่าเลยไหมอย่าหลับสิลูกอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างงี้กูจะไม่หลับได้ไงทำหน่อย
อย่าหลับสิลูกอย่าฟุบเรียนกับครูอย่าฟุบเรียนกับครูต้องสนุก
กูไม่ชอบ
เรียนกับครูต้องสนุกผมก็เริ่มสะลึมสะลือแล้วพอครูด่าเสร็จปุ๊บด่าอีกเสร็จปุ๊บหันตัวข้างแม่งหลับ นี่นั่งฟุบสองคนเลยเป็นคู่เลยอ่ะ
เนี่ยทุกคนทุกคนหลับได้ยกเว้นกูเนี่ย
อ่าโอเคถามต่อไปถ้าฉลามออกลูกเป็นควายมึงจะออกลูกเป็นช้างใช่ไหม
กูจะออกลูกได้ไงกูไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีอันนั้นอะ
ตึงโป๊ะ
คำถามที่สามคือทำไมชอบทำหน้าหื่นใส่ควายในนา
เดี๋ยว
ก็อาจจะเป็นไม่ได้ก็กูก็ไม่แน่ใจในตัวมึงเท่าไหร่เหมือนกัน
ทุยขายกูสั่นไหมล่ะมาของผมครับคำถามที่สี่นะครับถามว่าอะไรเบากว่าช้าง
ช้าง
เฮ้ยถูกอ่ะเฮ้ยชอบชอบชอบ
รู้รู้รู้กูรู้อะไรหนักกว่าช้างจอง
เฮ้ยถูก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  จอง
อ่ะ
อ่าตามมึง
คำถามกูเดือนอะไรเซ็กซี่ที่สุด
เพชรจ้าอะไรวะยอม
มีนาเออวันนี้
อ๋อ ไอ้สัส
กูเห็นมึงไลฟ์อยู่กูเห็นมึงไลฟ์อยู่ดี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  คนเลวสองพันสิบเจ็ด
ถามสุดท้ายของผมนะครับถามว่าตอนเนี้ยมึงมีคนที่แอบชอบอยู่ไหมขอความจริง
ก็มีอยู่
เฮ้ยเอาวะ
โอ้ยอ่ะกูขอถามก่อนนิดนึงมึงมีไหม
ไม่มี
เออก็ต่างคนต่างมีจบ
อ่า
เกาะอะไร perfect
ก็อกหลุด
เปล่า
เอาซะ
เกาะอะไรเกาะอะไรกูเคยเล่นอยู่กูเคยเล่นอยู่
ยอมละดีกว่า
เกาะหลี เปียไอ้ยา เอามึงไม่ตกใจหน่อยล่ะมุกพี่โอ๊ตเลยนะมึง
ผมไม่คิดอันนี้ก็ไม่คิด
มุกพี่โอ๊ตครับก็จบไปแล้วสำหรับห้าคำถามที่
อ่า
อยากถามนะครับผมก็วันนี้ก็ขอ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe ตรงตรงไหนวะตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็
อันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะครับ